อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้แม้จะปวดรวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่มีวัน ไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอตื่นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพัน ไม่มีวันหวนกลับไปหา เขียนติดฟ้า ว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ สวยจะล้น ไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นฐานิน สวยทั้งตัวทนหัวสวยไปจนสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชอบชินให้คนคลั่งไคล้ หมดยังยะนี้ ครูนิวถามว่าหมดยัง เขาขอมาหลายเพลงอะ มันก็ต้องร้องต่อพ่อขอเอง อ๋อ พ่อนุชเนี่ยโดนหนูหักคะแนนนะรู้ป่ะ ไม่มาหลายวันนะติ เหมือนพี่แมงกะบี้ตอนนั้นนะคะที่เป็นประเด็นนะคะว่าหนูหักคะแนน อะไรนะคะพ่อป่วยไปเยี่ยมผู้ป่วย ผู้สูงอายุ แซวเล่นนะคะแซวเล่น ว่างก็ค่อยมานะคะไม่เป็นไรเลย เพราะว่ายังมีพ่อชัยกับพ่อสองที่มาทุกวันนะคะพี่บุญยฤทธิ์ก็วิ่งทุกวันนะคะไม่รู้ว่าไปวิ่งวอร์มมาจากไหนนะคะพลังเยอะเฉียววันนั้นนั่งรถกอล์ฟนะคะ พ่ออะไรนะคะลืมแล้ว อ๋อพี่บุญยฤทธิ์ก็วิ่งตามนะคะแล้วรถกอล์ฟก็เหยียบเหยียบแล้วพ่อบุญยฤทธิ์ก็วิ่งตาม ก็วิ่งเก่งมากเลยนะคะหนูชอบวิ่งเหมือนหนูเลย <laughs> อาเสียงปรบมือให้ทีมหน่อยได้ไหมจ๊ะก็ทีมหนูน่ารักมากนะคะคุณพ่อพ่อแม่แม่คุณนิวไปยืนคุยกับพี่บุญยฤทธิ์ ถามว่าไม่เหนื่อยเหรอคะมาเนี่ยเขาบอกว่าเวลามาแล้วเขาก็มีความสุขนะคะมีความสุขก็ว่างๆมาช่วยลูกสาวขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ก็วันนั้นหนูคุยกับใครนะคะ ไม่ใช่หนูอ่ะ น่าจะเป็นครูนิวกับย่านีนะคะ คุยกันว่าเวลาที่หนูเป็นเด็กดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็จะชมหนูเหมือนลูกเหมือนหลาน อย่างเช่นล่าสุดที่หนูไปอ่านเจอคอมเมนต์นะคะในช่องหนูเอง เขียนว่าไอ้ข้าวน่ารักมากลูก คือหนูก็อ่านแล้วหนูก็ยิ้มนะคะ แต่ว่าคุณนิวกับย่าคุยกันว่าเวลาดีเนี่ย เวลาหนูเป็นเด็กดีนะคะ พ่อแม่ก็จะชมแบบลูกแบบหลาน เวลาดื้อเมื่อไหร่นะคะ ก็จะด่าแบบลูกแบบหลานเหมือนกัน <laughs> หน้าเวทียิ้มนะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องจริงนะคะ พ่อแม่ก็เปรียบเสมือน เขาเรียกว่ายังไงคะ ผู้ปกครองของหนูจริงๆนะคะ คนหนึ่งอะไรเลยอย่างนี้ เวลาหนูทำอะไรผิดอย่างนี้นะคะ ก็จะถูกตักเตือนด้วยความห่วงใยปรารถนาดีนะคะ หนูจะได้ปรับปรุงตัว จริงๆ หนูยินดีนะคะ ยินดีมากทุกเรื่องรับฟังหมดเลย หน้าเวทีอะไรเงี้ยนะคะ ถึงหนูอาจจะไม่ได้ไปอ่านเอง แต่ว่ามีครูนิว มีทีมงาน มีย่านี มีทีมนะคะ คอยอ่านคอมเมนต์อยู่ตลอด แล้วก็ มานั่งคุยกันมาปรับคุยกันนะคะว่าโชว์ของเราเนี่ยควรเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพักนี้นะคะที่โดนบ่อยสุดหนูเห็นนะคะ คงจะเป็นเรื่องที่ต้นข้าวพูดมากเกินนะคะ เอาจริงไหมคะ จริงหรือเปล่า จริง อะไรนะ น่ารักเหรอคะ น่ารัก ขอบพระคุณมากเลย แต่ว่าพอหนูพูดเยอะเนี่ย ก็บอกว่าจะฟังเพลงนะคะ พอหนูพูดน้อยก็จะบอกว่าไม่พูดไม่คุยกันเลยนะคะ <laughs> ซึ่งบางทีครูหนูว่าเกาหัวค่ะเพราะครูหนูว่าเครียดไม่รู้จะปรับปรุงโชว์ยังไงเลยค่ะ แต่จริงๆทุกอย่างหนูเชื่อว่ามีความพอดีอยู่ในนั้นนะคะ หนูคิดว่าเราก็ปรับไปเรื่อยๆได้ สักวันหนึ่งมันคงมีความพอดีอยู่ในนั้นแน่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากเลย เดี๋ยว